คำสอนนาคของสมเด็จพระสังฆราช กิติโสภณมหาเถระ วัดเบญจมบพิตร เธอได้น้อมนำผ้ากาสายะ ผ้าย้อมด้วยน้ำฝาด เครื่องนุ่งห่มของบรรพชิตในพระพุทธศาสนา เข้ามาในท่ามกลางสงฆ์ เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก แล้วอ้อนวอนขอให้ได้บรรพชาอุปสมบท ในพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ด้วยศรัทธาความเชื่อและความเลื่อมใส อันข้อว่าศรัทธาความเชื่อนั้น คือความเชื่อที่หยั่งลงตรงต่อพระคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้น พระองค์ทรงพระคุณเป็นอันมาก ยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดได้ แต่เมื่อยกขึ้นกล่าวเฉพาะพระคุณที่สำคัญแล้ว ควรยกขึ้นกล่าวได้3ประการ คือ พระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาคุณ พระปัญญาคุณนั้นคือพระองค์ท่านทรงฉลาดล่วงสามัญมนุษย์ไม่มีผู้เทียมถึง พระบริสุทธิคุณนั้น คือพระหฤทัยของพระองค์ท่านบริสุทธิ์สะอาด ปราศจากกิเลส เครื่องเศร้าหมองด้วยประการทั้งปวง พระกรุณาคุณนั้นคือพระองค์ท่านทรงกรุณาแก่สรรพสัตว์ ยอมสละประโยชน์และความสุขส่วนพระองค์ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ พระธรรม ก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว พระสงฆ์คือพระสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ฟังคำสอนแล้วปฏิบัติตาม และสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามด้วย ช่วยกันบริหารสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนกาลทุกวันนี้ พระรัตนตรัยทั้งสามนี้เป็นหลักอันสำคัญยิ่งนักในพระพุทธศาสนา เธอจงตั้งศรัทธา ความเชื่อ ความเลื่อมใสให้มั่นคง ตรงต่อพระรัตนตรัยดังกล่าวมา ก็แหละ การที่เธอมีศรัทธาเลื่อมใสเข้ามาบรรพชาอุปสมบทนี้ ตามประเพณีของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ถือว่าเธอได้ลาภอันหาได้ยากอย่างยิ่งในชีวิต เพราะยากที่จะพร้อมเข้ากันได้ ตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์ เป็นชาย มีอวัยวะปกติ ไม่พิการ เกิดในประเทศ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนา ทั้งมารดาบิดาวงญาติ และเธอก็มีศรัทธาเลื่อมใส ทั้งมีอายุยั่งยืนมาได้จนถึงวันอุปสมบท เมื่อปรารภการอุปสมบทก็ไม่ติดขัด ได้รับอนุญาต และได้รับอนุโมทนาสาธุการเป็นอันดี การที่จะพร้อมได้เช่นนี้หาได้ยาก เมื่อเธอได้ลาภอันหาได้ยากอย่างนี้แล้ว จงตั้งใจปฏิบัติให้ลาภอันหาได้ยากนั้น เกิดผลเป็นกำไรงอกงามยิ่งขึ้นไป ด้วยความประพฤติดี ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย เว้นจากข้อที่พระพุทธเจ้าห้าม ทำตามข้อที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาต ด้วยวิริยะอุตสาหะ ให้เป็นพระภิกษุที่ดี สืบอายุพระพุทธศาสนา ชั่วกาลโอกาสที่ตนจะพึงบำเพ็ญให้เป็นไปได้ ความประพฤติดีปฏิบัติชอบของเธอนั้น ย่อมเป็นบุญเป็นกุศล จะติดตามตนไปไม่มีที่สิ้นสุด ตลอดจนสัมปรายภพภายภาคเบื้องหน้า และบุญกุศลนั้นยังจะเป็นเครื่องสนองพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ตน มีมารดาบิดาเป็นต้น ด้วยความกตัญญูกตเวทีอีกด้วย ความประพฤติดีปฏิบัติชอบของเธอย่อมเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย ทั้งแก่ตัวเธอเองและแก่ผู้อื่นด้วยประการฉนี้ การสอนมูลกรรมฐาน อันการที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบได้นั้น มีข้อสำคัญอยู่ประการหนึ่ง คือ ต้องป้องกันใจไม่ให้ฟุ้งซ่านซัดส่ายไปในเรื่องของกามารมณ์ ฉะนั้นในเบื้องต้นแห่งการบรรพชาอุปสมบท พระบุรพาจารย์จึงให้สอนตัจจะปัญจกะกรรมฐานก่อน ตัจจะปัญจกะกรรมฐานนั้น คือกรรมฐานอันกำหนดด้วยอาการห้า คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ให้พิจารณาเห็นว่าอาการทั้งห้านั้น ไม่ดีไม่งาม ปฏิกูลพึงเกลียด ซึ่งจะพิจารณาเห็นได้เช่นนั้น จงพิจารณาตามปกติของอาการเหล่านั้น เช่น ผม ถ้าเราปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติ ไม่รักษาความสะอาด จะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน เช่นนั้นแล้ว จักเป็นของที่สกปรก เป็นที่รังเกียจทั้งตนทั้งผู้อื่น ที่เป็นของดีงามน่าดูน่าชม ก็เพราะคนเราหมั่นปฏิบัติตกแต่งอยู่เป็นนิจ เพ่งพิจารณาอย่างนี้ จากเห็นอาการทั้งห้านั้น โดยปกติเป็นของไม่ดีไม่งาม เมื่อจิตฟุ้งซ่านซัดส่ายไปในเรื่องของกามารมณ์ เธอจงมนสิการกรรมฐานนี้ไว้เป็นเครื่องอบรมจิต บัดนี้จะได้สอนกรรมฐานอันกำหนดด้วยอาการทั้งห้า เธอจงว่าตามไป ดังนี้ เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา จงศึกษาให้รู้เนื้อความว่า เกสาผมทั้งหลาย โลมา ขนทั้งหลาย นะขา เล็บทั้งหลาย ทันตา ฟันทั้งหลาย ตะโจ หนัง อาการทั้งห้านี้ไม่ดีไม่งาม ปฏิกูล พึงเกลียด เธอจงว่าไปเองทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลม เมื่อเจ้านาคว่าตามทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลมจบแล้ว พึงคุกเข่าขึ้น แล้วน้อมศีรษะเข้าหาพระอุปัชฌาย์ เมื่อท่านคล้องผ้าอังสะให้แล้ว พึงยื่นแขนขวาออกไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้อังสะลงไปอยู่ที่รักแร้ แล้วพึงประนมมือยื่นแขนออกไปรับผ้าไตร เมื่อรับผ้าไตรแล้ว พึงประคองเข้ากับอก เดินเข่าถอยหลังออกมา พอพ้นระยะแนวสงฆ์แล้ว พึงลุกขึ้นยืน เดินออกไปครองผ้าต่อไป